สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสวัสดีครับคนทุกท่านที่ติดตามช่องสูตรหวยเพื่อนบ้าน คลิปนี้อยู่ที่หวยลาวนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สูตรด้วยกันนะครับ ผลของที่ผ่านมาวันที่ ยี่สิบห้า บนออก ศูนย์ ศูนย์ สอง ล่าง สอง ศูนย์ มีเบิ้ลมีหามนะครับ สูตรที่ให้ไว้ที่เข้ามา มีเด่นบนนะครับเข้าเลขศูนย์ เด่นบนล่างก็เลขศูนย์ สองตัวบนเข้าชุดวัดใจ ศูนย์ สอง สองตัวล่างเข้ามาเป็นชุดรองนะครับ ศูนย์ สอง เหมือนกันนะครับ เลขเด่นของงวดก่อนนะครับ เด่นบนเข้าเลขศูนย์ ตัวเน้นนะครับใส่วิ่งสายลูด เลขศูนย์มาด้วยกันสองหลักหลักร้อยกับสิบบน เด่นล่างหลุดนะครับอีกสูตรที่เข้ามาก็คือเด่นบนล่างเลขศูนย์ มาถึงสามหลักนะครับงวดนี้ หลักร้อยสิบบนแล้วก็หน่วยล่าง สองตัวบนนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ ศูนย์ สอง เข้าตรงๆนะครับเป็นชุดวัดใจสีเหลืองขีดเส้นใต้ สองตัวล่างนะครับชุดนี้ที่ให้ไว้ ออกเหมือนกันนะครับ ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ เป็นชุดรองนะครับสำหรับสองตัวล่างเด่นล่างไม่เข้านะมาแค่ชุดรอง ผ่านไปแล้วนะครับของงวดก่อนถ้าพร้อมแล้วไปรับชมสูตร ตัวเลขสถิติของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมกันเลยครับ ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านด้วยนะครับ แอดไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้า เก้า ห้า นะครับช่องทางเดียวนะครับช่องทางติดต่อ สำหรับหวยลาวพัฒนานะครับ ก็จะมีน้อยชุดให้นะครับชุดสรุปนะครับก่อนที่จะออกนะครับก็มาติดตามกันได้นะครับที่ แอท แซด ดี เก้า เก้า ห้า คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปันเป็นข้อมูลทางสถิติ และความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทาง สำหรับใช้ในการเสี่ยงโชคเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอให้ทุกคน ทุกท่าน โชคดีครับ เริ่มกันที่เด่นบนนะครับ เด่นบนเป็นสูตรเก่านะครับต่อเนื่องจากงวดก่อนเข้ามาแล้วเจ็ดงวดนะครับสูตรนี้ มาดูสถิติกันครับงวดที่หนึ่งถึงสิบ สิบเอ็ด ถึงยี่สิบ แล้วก็งวดล่าสุดนะครับยี่สิบเอ็ดเข้ามาสองหลักนะครับเลขศูนย์ตัวเดียว เด่นบนนะครับวันที่ยี่สิบแปดได้เลขสองเลขเก้าเลขหนึ่ง เด่นล่างสูตรใหม่ เข้ามาแล้วแปดงวดนะครับสูตรนี้ เข้าครบทั้งสองหลักอยู่สองงวดนะครับ เบิ้ลทั้งคู่นะครับสองงวดนั้น เด่นล่าง เลขหกเลขหนึ่งเลขสอง เด่นบนล่าง สูตรเก่าต่อเนื่องจากงวดก่อนนะครับเข้ามาสี่งวดติด งวดล่าสุดเข้ามาสามหลักนะครับเลขศูนย์ตัวเดียว เด่นบนล่างได้เลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่ง มาสรุปเลขเด่นกันนะครับ เด่นบน สอง เก้า หนึ่ง เด่นล่าง หก หนึ่ง สอง เด่นบนล่าง แปด เก้า หนึ่ง ใช้เลขเก้าจัดชุดวัดใจสองตัวบนนะครับแล้วก็เลขหนึ่งชุดวัดใจสองตัวล่าง เด่นรวมบนล่าง สูตรเก่านะครับเข้ามาแล้วหนึ่งงวดที่ผ่านมา จากสูตรนี้นะครับ สองตัวบนบ้างสองตัวล่างบ้างหรือว่าเข้าทั้งคู่ งวดล่าสุดก็เข้าทั้งคู่นะครับก็แยกกันไปนะครับชุดเด่น ชุดหลอก ชุดวัดใจ คำนวณมาแล้วนะครับได้ห้า หก เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นำทั้งหกเลขมาวินกันเป็นสองตัวไม่รวมเลขเบิ้ล ได้สองตัวบนชุดนี้ครับ ตัวเลขสีเหลืองนะครับชุดเด่นสีขาวเป็นชุดรองชุดวัดใจตัวเลขที่ขีดเส้นใต้ มีหกชุดด้วยกันนะครับชุดวัดใจสำหรับสองตัวบน ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง หนึ่ง เก้า สอง เก้า ห้า เก้า หก เก้า ต่อไปเป็นสองตัวล่างนะครับ ชุดวัดใจสองตัวล่างนะครับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า แล้วก็สอง หก กันเบิ้ลนะครับ ล่างจะเป็นหก หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง ส่วนบนจะเป็นสอง สอง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่งนะครับเมื่อกี้ลืมบอกไป ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับทั้งสองตัวบนและสองตัวล่าง เด่นสามตัวบนสูตรใหม่นะครับ เข้ามาแล้วสามงวดนะครับสูตรนี้ มีเบิ้ลมีหามนะครับถึงสองงวดนะครับจากสามงวด เราไม่ใช้นะครับเบิ้ลหาม ถ้ามาเบิ้ลหามก็ไม่ได้นะครับเราไม่ใช้นะครับ เด่นสามตัวบน แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นำทั้งห้าเลขมาวินกันเป็นสามตัวไม่รวมเบิ้ลไม่รวมหาม ได้สามตัวโต๊ดทั้งหมดสิบชุดดังนี้ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง สอง เก้า หนึ่ง แปด เก้า แล้วก็ สอง แปด เก้า สิบชุดด้วยกันนะครับสำหรับสามตัวโต๊ด ก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยนะครับหวยลาวพัฒนานะครับวันที่ยี่สิบแปด หวยรัฐบาลเราก็มีให้นะครับทำไว้ให้แล้วนะครับ ใครหาไม่เจอนะครับของวันที่หนึ่งพฤศจิกายนนะครับ ไปดูที่ชุมชนได้นะครับโพสต์ไว้ให้แล้วนะครับ ทุกสูตรเป็นสูตรที่ได้จากการคำนวณ ก็มีถูกมีผิดมีเข้ามีหลุด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์ ช่องสูตรหวยเพื่อนบ้านนะครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปันกันทุกงวดฟรีๆเน้นนะครับไปที่หวยลาวกับหวยฮานอย หวยลาวเป็นหวยลาวพัฒนานะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับมีสองแนวทางเป็นชุดแบบนี้นะครับ แล้วก็สูตรปักหลัก แล้วก็หวยฮานอยมีสองฮานอยนะครับตอนนี้ฮานอยพิเศษกับฮานอยปกติ หรือว่าฮานอยธรรมดานะครับแล้วแต่จะเรียกกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีร่ำรวยถูกหวยกันทุกคนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ